รถทำไมมันคุมยากจัง I wonder if you know ก็มาจีกาจิโยเจเดซีเอดริปดิอ่ะ
What are you doing here? Come over here now. This one hurt a bit.
เฮ้ย อะไร อะไร วายวายเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ คำแบกเหี้ยอะไรไปไกลๆเฮ้ยไปไกลๆเฮ้ยเจ็ดแมวช่วยกูแล้วไอ้ เอาเอาเหี้ยอะไรมาป้องกันตัวกูที มันมาแล้ว อ๋ออ๋อให้ตาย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 ว้าวว้าว ว้าว โอ้ยเฮียหิน รอจันแหลกกากวาย วาย ส้นตีนเนี่ยส้นตีนพิทักษ์โลกรู้จักป่ะ ส้นตีน อาจารย์ตีนแดงรู้จักว่าอาจารย์ตีนแดงนะฮะไอ้ซีด ซีดมาแล้ว อ่า เฮ้ย ผมจะมาโชว์พลังวิเศษให้ผมดูนี่คือเท้าและดู ลองปังดินดินลองเหล่าดินดินสีกงจางกังจิงคู่กังสียูจา เฮ้ย อันนี้คืออะไรโอเค อ๋อมันคือเบรกโอเค โอเค อ่าดูเหมือนวันนี้เราจะเจอของใหม่แฮะ อืมอ้าว แล้วมันต่อกันยังไงวะเนี่ย อืมอ่าได้ละโอ้โหรถกูสูงเลย ฮ่า ไปได้ ลืม เอาละไปได้ โอ้ ตอนแหลกแหลกแหลก โอเคไปได้ yeah ให้เวลาฉันสักประเดี๋ยวหนึ่ง ไป ในสุดกูก็เจอของใหม่สักทีหลังจากที่กูเล่นมาหนึ่งชั่วโมงกว่าโอ้ โอ้ยไป โอ้มันลำบากครับแท้วะ โอ้ยลำบากครับแท้ โอ้ยมึง มึงให้กูนี่ก่อนก็ได้ รถเสียอีกโอ้ไม่เล่นแม่งแล้ว เกมห่วยแตก จำฟอร์มผมไว้มันเกมห่วยแตก